แม่นี่ก็เท่าหา
มา เพิ่นนี่ <laughs> คือส่งให้แท้นี่
เจ็ดบ่ได้บ่
โอ้ อืม <laughs> โอ้
ว้าย
พี่น้องมาจากตลาดตะลีก็ระวังเด้อพี่น้องเอ้ย มันไอ้
เจ็ดนั่นล่ะ
สุดเสือกซื่อๆเด้อพี่น้องวางหัน แต่บ่สุดเสือกนี่ <laughs> โอ้โห อืม จังไดคือเป็นจังซี่ตัวนี้ ของผู้ใดเนาะห้อยเนาะ
ครับผมของผมเนี่ยนะ
โอ้พี่น้อง สลอนสแลนอยู่ เป็นตะเบิงแท้ชุดนี้ โค้มเท่าใดแน่ล่ะครับนี่
ครบเก้าเจ็ดห้าร้อยครับ
เปิดซ้ำกันบ่
ครับผมเปิดซ้ำกันครับลูกเมียทั้งสองครับ
ลูกแม่ทั้งสอง คักบ่พี่น้องบัดนี้แม่ลูกลูกตัวแม่ทั้งสอง ว่ามันโคมแฝดครับพี่น้องผมสิไล่ว่าจังใดดี
ขั้วเดียวกันครับขั้วเดียวกัน
เออคอกเดียวเนาะ ไอ้ ลูกตัวใหญ่นี่เป็นลูกตัวนี้แม่นบ่
ลูกลูกตัวน้อยลูกตัวน้อยครับ
นั่น <laughs> สลับกันอยู่พี่น้อง ลูกตัวน้อยนี่เป็นลูกทั้งซ้ายมืออ่าแม่ทั้งซ้ายมือ แม่ลูกแรกหรือลูกสองเนาะ
ตัวนั้นลูกสองตัวนี้ลูกแรกครับ
ทั้งนั้นสิเป็นลูกสองลูกน้อยๆได้ยักเดือนละลูกน้อยๆนี่
ตัวนี้น้อยได้สองเดือนครับ
สองเดือน
ครับตัวนั้นได้สามเดือนตัวนี้ได้สามเดือน
เอ่อตัวนี้เป็นแม่ลูกแรก
ครับผม
ลูก ลูกได้ยักเดือนตัวผู้ตัวนั่งน้อยใหญ่นี่ สามเดือนเนาะ ตั้นดีครับแดงๆน้อยๆนี่ แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ ตัวแม่ทั้งสองครับ เปิดไว้สำคัญเนาะล่ะเนาะ สาวเท่าใดก็ล่ะ
เก้าเจ็ดห้าร้อยครับ
ต่อได้
ต่อได้ครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรไปนี่ล่ะ
ศูนย์หกหนึ่งห้าห้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
ศูนย์ เอาอีกจักบาทนะ
ศูนย์หกหนึ่งห้าห้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ห้อย
ห้อยอันครับ
ห้อยอันเนาะ
ครับผม
ทางใดคือบ้านเฮา
อยู่อำเภอเพ็ญครับ
อำเภอเพ็ญอุดร
ครับผม
ครับผมเอาผู้ใดมา เอ่อโคม <coughs> เป็นตะเลี่ยงครับพี่น้อง นี่ เอา ยกไปเบิดก็ดีครับพี่น้อง เอาไปเบิดได้สี่แม่สี่นางครับ หรือว่างบบ่หลายเอามาแยกไปครับมักเอ่อโคมใดก็มาคุยกับน้องเพิ่นเบิ่งครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มอยู่ครับผม อ่ะมื้อนี้วันพุธครับพี่น้อง พาพี่พี่น้องมาอยู่ทางตลาดโคกระบือกุดเรือคำครับพี่น้องอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร เปิดทำการทุกวันพุธพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม มึงแล้วก็ขอกำลังใจครับพี่น้อง กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ สบายใจฟาร์มด้วยพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ครับพี่น้องสบายใจฟาร์ม ว่าควายหลายๆพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งครับราคาสิเป็นจังได เอาไปครับพี่น้อง หัวงามครับพี่น้อง โอ้ หัวโล้นๆนี่ แม่นางครับพี่น้อง เนื้อหนัง เป็นเพิ่นเป็นแม่ลูกบ่ข้างนั้น
ครับผมผมขายแมวเหลือยังแต่ลูก
โอ้เหลือแต่ลูก เอา ลูกงามคือบ่เอาลูกคือไปเอาแต่แม่ <laughs> โอ้จะได้ยักเดือนละล่ะแม่นางน้อยตัวนี้
แปดครับ
แปดเดือน ลูกหยังละนี่ล่ะ
ก็ลูกคือกันครับ
รู้จัก
ไปเก็บเห็ดละโงกมันต่อกันเรียนหัวหน้า
พ่อเพิ่นบ่ ฮะ
มันไปเก็บเห็ดละโงกเขาเลยลอยเสือมัน
<laughs> เฮ็ดเขาบ่นี่
ครับเขาเจ้าเฮ็ดมา
อืมแปดเดือนเฮ็ดเขาแผ่นหลังพี่น้อง
อยู่บ่ เออนาพันยังเอาบ่
สูงประมาณสี่ ร้อยยี่สิบหกประมาณนี้แหละพี่น้อง
หัวหน้าเพิ่นน่ะเว้าป้านรัดเหมือนเราเลย
เปิดเท่าไดล่ะแม่นางน้อย
สามสองครับ
สามสิบสองเนาะ หัวงามครับพี่น้องแต่ว่าสืบบ่ได้ว่าพอใด เอาละกันมีตัวใดอีกล่ะ
สามตัว
ตัว ทั้งนี้เป็นแม่ลูกบ่นี่
ครับ
ฮะ
สามตัว
แพ็กสาม
ครับผม
แม่ลูกกันเบิดบ่
แม่นะครับตัวตัวเอื้อยครับ
ตัวเอ้ยเพิ่นสิเป็นลูกที่ ที่สองบ่ เอ่อ ลูกที่สองหรือลูกที่แรก ตัวนี้
แรกลูกสอง
บ่ลูกแรกกับลูกสองครับพี่น้องตัวนี้ ทั้งตัวนี้บ่ลูกสองกับลูกสาม แม่นางตัวหนึ่งแล้วก็ผู้น้อยตัวหนึ่ง
แม่
แม่นางตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าผู้น้อยประมาณร้อยสิบห้า
แม่ขึ้นแล้วครับ
แม่บ่ทันสมเนาะ
แม่ครับขึ้นด้วยนี่
ครับ แม่ขึ้นแล้ว บ่จอยครับแม่ ลูกดูดนมอยู่แต่ว่าบ่จอยแม่ตัวนี้ สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ เจ็ดยี่สิบแปด ชุดสามเขาเปิดเท่าไหร่ล่ะ
ได้หาหมื่นครับ
ห้าหมื่น ต่อเอาเนาะ
ครับผมต่อได้
ได้สองแม่กับผู้น้อยหนึ่งครับ
ต่อได้เบิด
ห้าหมื่นเอาเบอร์โทรละ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สามสอง
สี่สามสอง
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งหอยโหลดเนาะ
ครับ
แล้วก็งองามตัวหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ก็งองาม
สามสิบสองครับ
สามสิบสองเนาะต่อได้ อ๋อขอบคุณหลายๆครับผมครับอ๋ององามครับพี่น้องแม่นาง นางแม่สาว สูงเท่าไหร่เนาะห้อยเนาะ
สี่หาครัวอยู่บ่สี่หาบ่
ร้อยสี่สิบห้าบวก สูงยาวเขาดีครับสีดี ทับสมไปครับแม่นี่ แม่สาวพร้อมผสมครับพี่น้อง หันดากมาทั้งพี่ด้วยล่ะ โอ้ยบ่อยากเข้าไปเสี่ยงครับไอ้สายโหดพี่น้อง เอาไรดากมาเนี่ยห้อย ผมเกรงใจเจ้าของพื้นที่เพิ่น <laughs> อ๋อสูงร้อยสี่สิบห้าบวก เครื่องดำ ประกันแข้งขาเนาะห้อยเนาะ
ประกันแข้งขา
ครับ เปิดเท่าไหร่งัวงามเหรอ
เปิดสี่มันเด็ด
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
ต่อได้ปะครับ
ต่อได้
อ่ะต่อได้อยู่มีอีกบ่ครับของเขา นี่สายไส้ใหญ่ครับวันนี้พี่น้องสายใหญ่เฟียมใหญ่ โอ้หูกายปาก
เป็นสามสิบสาม
สามสิบสาม แม่แยกลูกเนาะครับเนาะ
แม่แม่อยู่
สูงร้อยห้าสิบอยู่ครับพี่น้องแม่นี่ ทับสมไปครับ
ที่ห้องว่างรถ
ว่างๆเนาะ ถ้ามีลูกสิลูกที่ใดเนาะครับเนาะตัวต่อไป ที่สาม นี่หน้าตาเขาโคกับประมาณนี้แหละครับหูครับสายหูลูกกระทบ สามสิบพอได้ป่ะครับ
สามสิบสาม
สามสิบสาม ต่อได้ปะ อ่ะยังต่อได้อีกอยู่พี่น้องสายหูครับเครื่องดำแล้วเนาะ เครื่องดำ
ตัวนี้สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด สาย หูคือกันแต่ว่าบ่ปานใดครับหูเพิ่นตัวนี้
ตัวนี้ประกันห้อง
โอ้ท้องแม่มัน ท้องจักเดือนครับตัวนี้
วันที่ยี่สิบห้าเตรียมสองเดือน
วันที่ยี่สิบห้าเต็มสองเดือนทับหยังครับ
ทับโต
ทับตัวเนาะ ลูกที่ใดครับในท้อง
ลูกที่สามเดือน
ลูกที่สาม ทับตัวประมาณสองเดือน สูงก็สิเกือบร้อยห้าสิบอยู่พี่น้องตัวนี้ก็ได้ เปิดเท่าไรครับเอ่อแม่มัน
เปิดสามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด
หัวใบได้
ครับ หางเกือบตกดินครับพี่น้องแม่นี่ แม่ท้องเขาประกันท้องให้ปะ
ประกันตัวนี้
ประกันเนาะ
ประกันท้อง
ครับ
ท้องสามเจ็ดต่อได้
สามสิบเจ็ดต่อได้ครับพี่น้องแม่มันผู้ใดมักเฟรมใหญ่ๆครับ อ่ะเบิดไปครับ
สามตัวตัวที่สี่ขายไปแล้ว
สามสิบเจ็ดแม่มันสองเดือน
ตัวนี้สามสิบสาม
สามสิบสามแม่สายหูท้องว่างแล้วก็แม่งัวงามสี่สิบหนึ่งเนาะ
สี่สิบเอ็ด
อ่าต่อได้ทุกตัวหาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์ ห้อย
ไม่หมายทับบรรลุ
ห้อยหมายบ้านลุงเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผม ครับอ่ะฝากพี่ฝากน้องครับมาตัวใดกะมาต่อกับกับ ห้อยเพิ่นพี่น้อง ได้สายขุนชาโลเล่
ครับ
สายขุนสายเลี้ยง เป็น แม่แยกลูกหรือแม่สาว
แม่แยกแม่แยกกันละ
แม่แยกลูก
ครับ ลูกแรก
อ่าลูกที่แยกไปตัวแรก
ครับตัวแรก
ตัวผู้หรือตัวแม่
ผู้ครับ
ตัวผู้ตอนนี้ทับสมไปครับ
ตอนนี้ก็ไม่สม
ท้องว่างเนาะ สูงก็สี่เกือบเกือบร้อยสี่อยู่พี่น้อง
ครับร้อยสี่ดอก
ครับ เปิดเท่าไหร่ห้อยอิน
เปิดสักเก้าห้าร้อยครับ
สาวเก้าห้าร้อยเนาะแม่แยกลูกผู้ใดมักชาโลเล่ครับพี่น้อง มีอีกบ่ครับนอกจากตัวนี้
มันมีแต่สองถึกคนนะ ไปเบิ่งเห็น
ผู้น้อยเนาะ
ครับ
อ๋อผู้ใดหาผู้น้อยครับ สอบถามหลายๆแบบหลายๆอย่างหาพี่หาน้องหาเลี้ยงอยู่ ผู้น้อยแพ็คคู่
ครับ
ตัวหนึ่งแดงตัวหนึ่ง สีหยังห้อยอินแบบนี้
ฮะ
สีหยังตัวนี้
ตัวนี้สีเหลืองครับ
สีเหลืองเนาะ
สีเหลืองขาว
<laughs> จำปา
จำปาจำปา
สีเหลืองขาวๆสีจำปา
ตัวนั้นทาสีครับเฮ็ดสีสัน
ครับ ตัวนี้ลายกล้วยด่างตัวนี้พี่น้องนี่ สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบกว่าครับ ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกลบ เปิดไว้เท่าไหร่ห้อยอินผู้น้อย
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดครับคู่นี่
สามหมื่นเจ็ดถือตัวละสิบ
สิบแปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อยต่อได้บ่ครับ
ต่อได้ครับมัดมือมือนี่
ยังต่อได้อีกอยู่เนาะ
ครับ
เบิดแล้วบ่
มัดครับ
อ่ะฝากนะครับเบอร์โทร
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
แปดเก้าห้าเก้าครับ
ห้อยอินเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะทั้งสายเลี่ยงสายคุณมาฝากพี่ฝากน้องครับผมขอบคุณหลายๆห้อยครับผม เป็นตะยอกเท่านี้พี่น้อง เออเล่น้อย
เล่น้อยครับ
ตัวผู้บ่ครับนี่
ตัวผู้ครับ
ผู้น้อย ซาลูเล่
ครับ
สูงหลายปานใดเนาะครับนั่น
แปดสิบเลย
มาแต่ บ้านมาแต่เด็กบ่พี่น้อง
ครับครับครับ
อยากนอน
มาแต่เด็กก็เลยอยากนอนครับ
อืมพี่น้องเอ้ยเป็นตะหยอก
ครับ
หู้ความเอ้ยพี่น้องนี่ ครับ อยากเล่นกับคนเคยเล่นกับคนนี่พี่น้อง ผู้น้อย
เพราะว่ามันออกนมได้โดนแล้วมันก็เริ่มอยู่ตัวแล้วครับ
ครับ นี่ ให้ตันๆครับพี่น้อง สูงก็สิประมาณ เก้าสิบเกือบร้อยอยู่พี่น้องใช่ ประมาณเก้าสิบเซนครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับผู้น้อย
สิบห้าครับ
สิบห้า โอ้ว่าท่านทั้งนี้
แพงลูกพี่
<laughs> แพงบ่
รุดมื่นมาก
อันนี้เป็นราคาห้องออก YouTube ไปซื้อดอกพี่น้อง อายุตลาดเพิ่นเพิ่นมีหม่องขายอยู่ดอกนี่
เอาออกเครื่องแรกมันอยู่ตัวแล้วครับ มันเริ่มกินเริ่มยังอยู่ตัว
เปิดสิบห้าครับเล่น้อย
เออครับ
โอ้มันลูกหลอดซ้ำบ่พี่น้องนี่ไหม คือบ่ ลูกหลอดบ่จะว่า
เยี่ยมครับพ่อนี่
ครับ
เลือดสูง
ลูกใบลูกหลอดครับเหลียวเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งกล้ามเนื้อ
แข้งดี
พอขาบักไง สิบห้า ผู้น้อยตัวนั้นเท่าไหร่ครับเนี่ย แม่นบ่ของเขาบ่
ครับ
เท่าไหร่ครับตัวนั้น แปดพันนี่พี่น้อง ขาดกันถือกว่ากันเครื่องหนึง สูงก็สิประมาณเก้าสิบเซนครับ สองตัวผู้ใดมักงัวไทยหรือมักชาเล่กะ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับมีบ่
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สี่แปดหก
สี่แปดหก
สองสามเก้าสามครับ
สองสามเก้าสาม
ครับ
ห้อยยังเหรอ
หอยแตงอากาศครับ
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับผม
ครับผม ตัวนี้แปดพันนี่ต่อได้บ่ครับนี่ตัวนี้
ต่อได้ครับ
ยังต่อได้อีกอยู่เนาะ
ต่อได้ครับ
ครับ
เนื้อเนื้อดีครับ
แปดพันเอายังมีหมองหมองขายอีกอยู่พี่น้อง
ครับครับพี่บอลขายครับ
ครับอ่ะฝากพี่ฝากน้องครับผม <laughs> เอาแม่นางหน่อยครับพี่น้องสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบ สีแดงใช้ได้ครับพี่น้องเนื้อตัวดีครับ พี่ใช้ได้ เปิดอยู่ว่าได้หล่ะแม่นางหน่อยเหรอ
เปิดอยู่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับ
ต่อได้เนาะ
ต่อได้อีก
ครับเอาเบิ่งไทยเพิ่นกันนะพี่น้อง แม่นางน้อยนี่เครื่องดำแล้วพี่น้อง น้อยๆนี่หมื่นสี่ห้าร้อยครับอ่ะงบบ่หลายมาจัดไป แล้วก็ชาโลเล่แม่สาวคือกัน สายขาว ชาโลเล่ขาวหัวโล้นเนาะ
ครับผม
แม่สาว ตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ หก ยี่สิบเจ็ดประมาณนี้แหละพี่น้อง เท่าได้ล่ะแม่สาวชาโลเล่
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าห้าร้อยเอาผู้ใดหาชาโลเล่เขาไปเลี้ยงอยู่พี่น้อง เขาเลี้ยงเขาคุ้นอยู่ แล้วก็
ไล่ครบนั่นลูก
เป็นนั่นแม่สาวบ่นี่
เป็นแม่ลูกกัน
โอ้แม่ลูก
แม่สิใหญ่ก็ลูกสิใหญ่ก็แม่แล้ว
ตัวนี้ บีบบ่นอนนี่เนาะหรือหรือเล่มัน
บีบครับเขาใช้บีบกับเล่
แม่แม่เล่เป็นลูกบีบ เออพี่น้อง สูงสิประมาณร้อยยี่สิบหกอยู่พี่น้องบีบหน่อย เล่บีบทั้งแม่นี่ชาโลเล่หัวโล้นครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย
คนคนครับนี่คนคนดีครับเนี่ย
ครับ จับได้เนาะหูอยู่เนาะอ่าแม่ลูกเปิดเท่าได้ละแม่ลูกลูกบีบนี่
จะได้ไปเลยครับ
สี่หมื่นสามพันบาทครับ
สี่หมื่นสามทั้งแม่เพิ่นทับสมไป
ยังครับ
ท้องว่างเนาะ อ่ะลูกเป็นสาวฮอบสีซ้ำแม่แหละพี่น้อง ได้ยักเดือนก็ลูกคนนี้ตัวนี้
ได้งัวได้ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนแต่ว่าใหญ่เนาะ
กับมันใหญ่เร็ว
ครับใหญ่ตั้นครับพี่น้อง สี่หมื่นสามครับอ่ะ
เบิ่งความผลได้ผล
แล้วก็ อยู่เลาะหัวพุ่นแม่ลูกคือกัน แม่ลูกลูกตัวผู้ โอ้แม่นี่บ่แม่นขึ้นบ่เนาะพี่น้องนี่เนาะ มีอย่างออกอยู่เครื่องเพิ่นนี่ แม่ลูกลูกตัวผู้โอ้ลูกหยังล่ะล่ะนี่
ลูกหลอดอยู่แต่ว่าเอกสารมันเหีย
รู้จัก คิดว่าเป็นลูกหลอดเนาะเจ้าของเก่าเพิ่นเฮ็ดเอกสารเฮีย
ก็เลยบ่เว้า
ได้ยักเดือน ผู้น้อย
ว่าได้สามเดือนครับ
สามเดือน โอ้กล้ามเนื้อนี่ดีนะครับพี่น้อง
ขาดี
ครับผู้น้อยตัวนี้ เอาไปไว้สังเกตสัตว์ครับ
ร้อยห้าสิบ
ไข่ดำพร้อมพี่น้องผู้น้อยตัวนี้ ไข่ดำไข่ดำ เป็นลูกที่ใดเพิ่นล่ะคิดว่า
ว่าลูกที่สองครับ
ลูกที่สองแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวก
ร้อยห้าสิบเด้ผมวัดแล้วถ่ายมัน
ร้อยห้าสิบเลยบ่
แม่น ผมวัดถ่ายแล้ว
นี่พี่น้อง ห้อยดาววัดเรียบร้อยแล้วร้อยห้าสิบครับ มีอย่างออกครับพี่น้องอาจจะขึ้นแล้วเด้อเนี่ยพี่น้องนี่ เอาไป ถ้าขึ้นมือนี่สมบ่ทันก็อีกประมาณยี่สิบมือยี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบเอ็ดมือ อีกรอบหนึ่งครับ เปิดเท่าไรละแม่ลูก
สามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้า ต่อได้เนาะ
คนรูปได้ครับรูปได้บ่ง่วงบ่เป็นหยังง่วงนะ
เออบ่ห่วงลูกเนาะครับเนาะ
ครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่พี่น้อง
รูปได้บาได้
ครับ ทีมงานห้อยดาวเพิ่น
รูปได้บาได้บ่เป็นหยังง่วงนะ
จับงัวจับเขาให้พี่ให้น้องเบิ่ง
รูปได้บาได้
ครับ
สนใจตามมาเลย
บ่เป็นหยัง
<coughs> งัวมัน
รูปได้บาได้
บ่ห่วงลูกอ่าครับก็ดูแลง่ายครับแบบนี้ อ่ะ
อย่าเฝ้า
เปิดอยู่สามสิบเก้าเนาะ
แม่นครับ
แม่ลูกอ่ะตัวไหนอีกละ
ตัวนี้ครับ
หัวโล้นครับออกสไตล์งัวงามเลยพี่น้องตัวนี้ เฮ็ดเขาหรือธรรมชาติตัวนี้
อันนี้คู่กัน
เฮ้ยดาว
เขาขุดเขามากครับ
นะครับเด้อ
กุดเขาเนาะเฮ็ดเขาครับพี่น้อง ผู้ใดหาแม่โล้นเข้าไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับ ตัวนี้สูงอยู่น่าจะ
เขาเขาขุดเขาบ้างครับตัวนี้
ได้วัดบ่ตัวนี้
ไม่ได้วัดด้วยตัวนี้
สิประมาณเกือบเกือบร้อยสามสิบพี่น้องเอาบวกลบครับ ท้ายใหญ่เครื่องดำ แข้งขาดี เนื้อตัวซอใสครับ
ว่าว่าได้แถวคู่หนึ่งเด้อ
แขวคู่
ครับ
กสิประมาณสองปี
แม่น
พร้อมผสมเนาะ
ก็สิพร้อมผสม
ครับ เปิดเท่าไรล่ะ
เปิดไว้สองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปดครับพี่น้อง แม่งัวงามแม่หัวโล้น เอองามเลยครับตัวนี้พี่น้องแสงมันอาจจะบ่ดีปานใดอ่าสีสันอาจจะบ่ ใสปานใดพี่น้องก็ ถ้าอยู่ใกล้ก็เข้าไปชมตัวจริงได้ครับตัวนี้อ่างามครับมาเบิ่งใกล้ๆสีดีแล้วก็
เลขครับ
แม่นางเวลาตัวนี้ ชาโลเล่ขาวครับตัวนี้
สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
สองหมื่นสองเป็น แม่สาวบ่ตัวนี้
แม่สาวครับ
แม่สาวตัวนี้สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบครับพี่น้อง อ่ะเบิ่งไทยกันนะ ของถือครับ เนื้อตัว พี่ครับ สูงดีอยู่
เอามานะจะหน่อย
เปิดเสาสองมาตี
เพิ่นจะได้เท่าไหร่ล่ะ
อ๋อคือเปิดไว้ถือแก
มันกัดแล้วแต่บริษัทมาถึง
มันได้มาถือบ่ ครับ
ตัวนี้ก็ได้มาถึงไง ราคาเนื้อนะ
ครับ
หัวหลุดนะครับ
ผมหมายว่าที่เสีย
หัวโล้นพร้อมพี่น้อง
เขาได้ให้ผมเท่าไหร่
ลำตัวยาวอาดลาด เศร้าสองว่าสั่นพี่น้องต่อได้บ่นี่เศร้าสองตัวนี้ ยังต่อได้อีกอยู่ ฮะเบิดไปละ
บักเทือกครับแม่
หูน้อย ผู้น้อยตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบห้า แดงจึงครึ่ง แดงเข้มๆครับตัวนี้ ผู้น้อยเขาได้ล่ะผู้น้อย
สี่ห้าร้อย
สิบสี่ห้าร้อย อ่ะเบอร์แล้วเนาะ
ครับหมดละ
เบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าสองห้า
หกห้าสองห้า
สามสี่ห้า
หอยดาวคนเดิม
ครับผม
ทั้งกุลและคำนี่เนาะพี่น้องสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมครับผมอ่ะขอบคุณครับผม
ครับ
อ่าไว้มาพี่แล้วมานี่
ห้อยดาว
ทีมงานห้อยดาวครับ
ครับครับโอ้ทีมงานห้อยดาว
ครับ
มาเติมเอ็มให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ประมาณนี้ประมาณครับมือนี้
ไว้มาพี่ไว้มาพี่แล้วหรอวะ
มื้อนี้บ่ค่อยหมานเนาะ
ครับครับประมาณมาได้
ครับผมเอาสัวสิเลิกเดี๋ยวกับมัน
ครับ
ครับผม
อวยมาพี่คนดาวอวยมาทั้งพี่
มันว่าว่า สบายใจภาพได้
เอาห้อยไผ่
สตาร์ของงามๆนี่ก้อนนี่
งัวไทยพี่น้องผู้ใดมางัวไทยเปิดเท่าไหร่ครับงัวไทย
ตัวละหมื่นสี่พัน
ซ้ำกันเนาะครับเนาะ
ครับตัวละสิบสี่ครับ
ตัวละสิบสี่เป็นแม่แยกลูกครับพี่น้อง
ครับตัวนี้แม่สาว
โอ้ตัวนั้นแม่สาวบ่
ครับแม่สาวตัวนี้พ้นได้ลูก
ตัวนั้นที่สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ตัวนี้ก็สิประมาณร้อยยี่ครับพี่น้อง เปิดไว้ตัวละสิบสี่
ครับสิบสี่ครับเป็นเนื้อ
ต่อได้ปะครับต่อได้ปะ
ก็นิดๆหน่อยๆครับ
อ่าคุยกันได้อีกอยู่
เอา อันนี้เป็นแม่แยกก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นคู่ก็ได้เป็นแม่กับลูกก็ได้
เปิดเป็นโค้มก็ได้หรือว่ามักแยกก็ได้
แม่ เศร้าสองครับตัวนี้
ใส่ใส่ลูกเพิ่นตัวไหน
นี่ครับ
ลูกเอ่อ เป็นสาวล่ะทั้งคุณ
ครับห้าสิบสามโอ้สี่สิบสามครับ
ลูก ตัวแม่ครับพี่น้องแม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ
แม่ในสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้า
ครับ
ลูกนี่ท่วมแม่ครับพี่น้องร้อยสามเจ็ดสามแปดอยู่ไทย
ได้ลูกสองตัวตัวนี้ตัวที่สองลูกเป็น
ลูกตัวที่สองแม่เป็นยังไงครับท้องว่างบ่
ท้องว่างครับลูกลูกน้องตัวนี้นะขายแล้วครับ น้องตัวนี้ขายแล้ว
โอ้ตัว
ตัวนี้ตัวโกกเพิ่น
มันมีน้องเพิ่นขันอยู่นี่อยู่กลาง
แม่แต่ว่าขายขายแล้ว
ขายออกไปแล้ว ครับผม
ครับ
อ่าถ้าถ้าเป็น แม่ลูกเท่าไหร่ก็เปิด
สี่สิบสามครับ
สี่สิบสามถ้าแยก
ถ้าแยกตัวนี้เศร้าสี่
ลูกนี่สาวสี่
ครับตัวนี้เศร้าเศร้าเศร้าสอง
แม่ แม่สาวสอง
ครับ
ต่อได้นะครับเนาะราคาเปิด
ครับคุยกันได้ครับ
อ่ะตัวไหนอีกครับ
ตัวนี้นี่ครับ
แล้วก็แม่นางบอกทั้งนั้น
แม่นางครับ
แม่นางสีแดงอ่า
แดงตัวดำ
แดง สีมุมมักตัน
ครับ งามครับตัวนี้ โอ้จับได้ใบได้ลูกได้
ครับ หนังหนาย่นดีครับแม่นางน้อยตัวนี้
สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าได้บ่เนาะ
สิประมาณร้อยสามสิบครับพี่น้องบวกลบอ่ะ
ได้เอาครับ
เท่าไรครับแม่นางน้อย
เศร้าหกไหมนี่
สาวหก
ครับงามครับ
ต่อได้นะครับเนาะ
ต่อได้คุยได้แม่นะครับ
ราคาแม่แยกลูก
สิบแปดครับ
สิบแปดครับเอาผู้ใดมักแม่แยกลูกว่าอ่าราคาบ่ถึงเศร้าครับ สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบบวกแม่นี่
ครับ
ท้องว่างนะครับเนาะ
ครับต้องว่างครับหมื่นแปด
สิบแปด อ่าฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
หอยไผ่คนเดิมทางวานอนนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
มักตัวใดก็มาต่อเอาครับ
ครับ
มักแม่แยกลูกแม่สาวแม่นางหรือว่าแม่ลูกอ่ะ
ครับ
สนใจตัวใดก็ ติดต่อหอยไผ่เบิ้งครับพี่น้อง
แล้วพากันต่อฮิกต่อฮอนอยู่เงินหาร้อยหนึงก็ยังไม่ให้ยาก
ไม่สีแดง คือประสานล่ำหันแหละ
คันเฮาให้คันเฮาให้สองพันปุ๊บตัวขอสามพันเขาซื้อแล้ว อันนี้เฮาให้มันเต็มแน่นแล้วเขาก็เลย
มันสิแน่นบ่อนใด
อันนี้คันว่าแม่ว่าของหลานพ่อเอ็ดบ่ได้ให้ราคาเพิ่มฮอด
พง พงเพิ่นขอห้าร้อยตัวก็ขึ้นอีกแหน่ พง ขอห้าร้อยก็ขึ้นอีกแหน่
จักอันนี้ก็ได้
อีตูนเราเนี่ยเราจะไปดำนา
เรียกทางแดงคนนี้
ก็ยังว่าสิ
แปดพันบ่ได้
ก็ยังว่าสิขายไปจ้างคนโลกานี่แหม
ค่า ค่าลงเลยเด้ต่อรองได้เลยเพิ่นยังต่อรองได้อยู่โอ้ย
ต่อแต่เช้าจนสวย อันค่าเงินหาร้อยนี่จักแม่นยาก
เท่าไหร่เศร้าสองนี่
ก็ยังว่าอยากได้ค่ะ อันน่ะ
สหาบ่ห้อย
อ่า
มองสิขาย
คันบ่ไก่กับหาพันเพิ่นก็สิขายเป็นว่าหันคันบ่ไก่กันจังน้อยหั่นนะปั่นกันไปเรื่อย
อ่า
ชาลูเล่แม่สาวครับ
ไอ้ผสมมันบีบมาสเตอร์ไว้
หืม
ผสมบีบมาสเตอร์บ่บ่ทันท้องค่ะ
ท้องแล้ว
สมสมไว้แล้วท่านได้ตรวจ
สมไว้โอ้สมสมดนปานใด
สี่ว่างเดือนนี่แหละค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
จ้า
สม บีบ
จ้า
แม่เล่สมบีบ
จ้า
สมใบสมหลอด
มี จ้ามีใบมีหลอดอยู่แต่ว่ามันอยู่คนละหม่องกับง่วมนก็เลยบ่มานำกัน
ครับเปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้ไอ้
สาวเจ็ด
ไอ้หม่องขายรถค่ะเศร้าหา
สหา
จ้าอยู่ใกล้
ถ้าระยะทางไกลๆกะจังคุยกันไหม
จ้า
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เออศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
ห้าแปดเจ็ดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ดเจ็ด
พงเอ้ยบ่
ห้อย
ไอ
ได้ดอกโตวันวันเบอร์โทรก็บ่เห็นแล้ว
ไอลูกสาวในห้อยทางอันอำเภอม่วงค่ะ
ครับผมอ่าลูกสาวในห้อยนะครับเนาะอ่า
จ้า
ซื้อทั้ง การค้าเพิ่นครับพี่น้องลูกสาวในห้อย ชาโลเล่แม่สาวอ่าถาทองก็คือทองแรกครับพี่น้องตัวนี้
ไอ้ท้องสองค่ะเพิ่นได้ลูกตัวนึงแล้วค่ะ
ทองสองบ่ โอ้เนื้อตัวดีครับผมว่ามันงัวทองแรก ลูกที่สองเนาะถ้ามี สูงเท่าใดได้บัดเพิ่นบ่
สูงร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับวัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะสมแม่ชาโลเล่สมบีบมาเตอร์ครับ อ่ะมาลุ้นเอาครับพี่น้องเดือนหนึ่งทั้งตรวจบอลได้
ได้กัน
อ่ะฝากพี่ฝากน้องครับผม
มันเว้าหลาย
อ่ะเบิ่งงัวงามอีกตัวหนึ่ง
งัวงามงัวงาม
พ่อท่าน
ครับผม
แม่สาวบอกว่า
แมน
ทับสมไปพ่อ
ผมแล้วมีใบเรียบร้อย
โอ้สมใบสมหลอดยางคัก
แมนแมนแมน
สมยังเนาะใบหลอด
เอ้ามันซื้อไว้จังได๋เนาะ ที่ในหน้ารถผมซื้อบ่ได้ไหม
อยู่ในหนารถเอาจังโทรมาสอบถามเบิ่งอีกเนาะ
ครับ
เออสมได้โดนไปได้แล้วพ่อ
ได้รอบนึงแล้ว
รอบหนึ่ง กะยังตรวจบอลได้
แมน
กะต้องรุ่นครับพี่น้อง
ครับ
แม่สาวสมใบสมหลอด
ผู้นิสัยดี
สูงร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้อง นิ่งๆครับแม่สาวตัวนี้ แม่พันธุ์แม่บอกหลังตรงๆครับลำตัวยาวอาลาด สีดีประกันแข้งขาเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนแมนประกันแข้งขา
ประกันตำนี้ให้ เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดสามสิบห้าครับ
สามสิบห้า
ครับผม
ต่อได้ป่พ่อ
ก็ได้นิดหน่อย
ได้นิดอ่าจักหน่อย
ครับผม
เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
ครับผม
พ่อทันเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสามสิบห้าต่อเอาครับพี่น้องแม่ สาวครับ โครงสร้างดี สีใช้ได้พี่น้องเอาฝากพี่ฝากน้องครับเปิดสามสิบห้าครับผม